คลิปนี้มอบให้กับ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องเราทุกท่านนะครับ โอเค เดี๋ยวผมทดสอบก๊อกสิบเจ็ดให้รับชม เห็นขวดผงอย่างนี้ผมไม่ได้กินนะ ไปซื้อจากร้านขายของเก่ามา เดี๋ยวจะเข้าใจว่าผมกินนะครับ ไม่ได้กินนะ โอ้โห อ่า เวลาลูกหมดเขาก็จะสไลด์ค้างแบบนี้นะครับ อ่า ไปดูความเสียหายของเรา ก็ยิงไปก็แตกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีสติกเกอร์อยู่ข้างหลังก็ ก็แตกนะครับ ยิงไปแล้วทะลุออกไปเลยนะเพื่อนเห็นรูปะ โอ้โห แรงจริงๆนะเพื่อน บีบีกันนะครับ เอาไว้ยิงเล่นนะครับ ยิงเล่นในทรงในสวนน่ะ เนี่ยสวนผมนะครับ หลังไร่ก็จะเป็นป่าลึกเมื่อก่อนนะ ตอนเด็กๆผมชอบซื้อปืนอัดลมแล้วก็มาวิ่งเล่นในป่านะครับ ก็ <laughs> เหมือนดูหนังมากไง <laughs> ประมาณนั้น อ้าว มา Springfield เดี๋ยวแอดทดสอบให้รับชม Springfield ดับเบิลยู อี นะครับ Springfield ดับเบิลยู อี ตัวนี้ก็แม่นนะครับ แต่ไม่ ตอนแรกจะไปยิงไกลแหละ แต่ยิงไกลแล้วมันถ่ายไม่ถึงไง ก็เลยมายิงใกล้ๆให้เพื่อนๆดู โอ้โห เพื่อนๆ นัดเดียวแตกเลยนะครับ นี่ร่วงมาแตกเลย ยิงนัดเดียวเองนะครับ อื้อหือ ลูกหมดซะก่อนนะเพื่อน แม่ถ้าลูกไม่หมดนี่ บันเทิงนะ ลูกหมดสไลด์ค้างเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ลูกหมดสไลด์ค้าง อ่ะตัวต่อมาเดี๋ยวแอดทดสอบลูกโม่ให้รับชมนะครับ ลูกโม่ก็ยิงได้สองโหมดก็เหมือนปืนจริงเลย Single Action นะครับ ตัวนี้ก็ยิงได้ไกล แต่ต้องยิงใกล้ เดี๋ยวกล้องมองไม่เห็น โอ้โห แรงจริงฮะ Double Action ให้ดู นี่ถ้าเรา ถ้าเราง้างนกยิงเนี่ย ไกมันจะเบา แล้วก็กั้นหายใจไว้นะครับ อ่า หมดแล้วนะครับ หมดโม่แล้ว หมด หมดไหม อ่า หมดนะครับ หกนัดไปแล้ว เรียบร้อย อ่า โอเค เดี๋ยวไปดูซากอารยธรรมนะครับ โอ้โห เดินดีๆด้วย นี่นะครับ แตกเลยนะครับ โอ้โห แตกเลยนะครับ ทะลุไหม นี่ครับ ดับเบิลยู อี นะ ยิงทะลุเข้าไปนะครับ นี่ ยิงทะลุเข้าไปครับ ดับเบิลยู อี โอ้ย โคตรแรงครับเพื่อน อื้อหือ เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HUDCHEW AIRSOFT GUN ครับ อยู่กับผมช่างนัน Airsoft กันนะครับ วันนี้ไม่ใช่ blank gun นะครับ เป็นคิวของปืนบีบีกันบ้าง โห ถามกันมาเยอะเลยนะครับ ว่า เอ้ยพี่บีบีกันอัดแก๊สเนี่ย มีแบบแรงๆไหมตัวไหนฮิตกันนะครับ เขาเล่นเขาฮิตกันนะครับ สิ่งอ่ะสามตัวที่ร้านขายดีที่สุดก็จะเป็นเอ่อเบลสิบเจ็ดนะครับ เป็นกล็อกสิบเจ็ดตัวนี้ตัวกลางตัวนี้อ่าราคาก็ย่อมเยานะครับ ปืนก็สวยเหมาะแก่คนที่อยากจะเริ่มเล่นบีบีกันสักกระบอกหนึ่งนะครับ อะไหล่ก็สามารถใช้ร่วมกับ ดับเบิลยู อี ได้นะครับ ตัวอะไหล่ก็มีเยอะนะครับ ทั้งมือหนึ่งมือสองอะไหล่นะ ตัวของเบลสิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้ขายดีมาก ตัวต่อมาที่ขายดีก็จะเป็นตัว เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ของ ดับเบิลยู อี ครับ ตัวนี้จะเป็นจะพิเศษนิดนึงนะครับ จะเป็น marking ร่องลึกนะครับผม marking ร่องลึกนะ นี่สำหรับตัวนี้นะครับ ตำหนิตัวนี้มีจุดหนึ่งครับ ก็คือสีตรงคำว่า Armo อ่า Armory เนี่ยนะครับ Springfield Armory เนี่ยมันลอกไปนะครับผมก็ แต่ถามว่าตัวปืนสวยไหมตัวปืนก็ยังสวยอยู่นะครับ แรงมากโหแรงมากเลยตัวนี้ <laughs> แรงมากนะครับ ยิงทะลุกล่องสามใบอะครับ <laughs> ตัวต่อมาที่บอกได้เลยว่าโคตรแรงนะครับ ตัวเอ่อตัวของบินกันนะครับ ลูกโม่หกนิ้ว ยิ่งลำกล้องยาวเนี่ยก็ยิ่งแรงนะครับสำหรับบินกันตัวนี้ก็โหแรงมากครับ ยิงนกตกปลาสบายสบายนะครับ ตัวตัวนี้นะอ่าโอเคก็มีสามตัวนี่แหละบีบีกันเวลาท่านซื้อบีบีกันไปเนี่ยถ้าไม่ใช่ลูกโม่นะ ถ้าเป็นแมกกาซีนเนี่ยสิ่งที่ท่านจะเล่นได้ก็คือจะต้องมีกระสุนขนาดอ่า สองจุดศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมถึง สองจุดสามศูนย์ กรัมนะครับสำหรับบีบีกันสั้นนะ แล้วก็เป็นแก๊สกระป๋องแบบนี้นะครับ เป็นกินแก๊สกระป๋องแบบนี้ ถ้าท่านอ่าซื้อไปแล้วอยากจะเล่นก็มีก็มีแบบนี้แหละนะครับ ชุดพร้อมเล่นนะครับ แล้วก็ตัวปืนนะครับ มันไม่สามารถที่จะยิงยิงได้ด้วยตัวของมันเอง มันจะต้องใช้พลังงานจากแก๊สในการขับเคลื่อน แต่ถ้าเป็นลูกโม่แบบนี้ก็จะใช้ ซี โอ ทู นะครับ ซี โอ ทู ที่เขาอ่าทำเครื่องดื่มอัดอัดแก๊สกันอะทำโซดาทำอะไรเงี้ย หาซื้อง่าย ซี โอ ทู อะแต่กินแก๊สมันมีขายเฉพาะร้านขายบีบีกัน แล้วก็ขายพวกสิ่งเทียมอาวุธโดยเฉพาะ แต่กินแก๊สเนี่ย อ่า ซี โอ ทู เนี่ยหาซื้อง่าย หาซื้อง่ายกว่ากินแก๊สนะครับผม ก็ก็มีเท่านี้แหละนะสำหรับเจ้าตัวบีบีกันสั้นนะครับ ก็คงจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าผมก็รีวิวเอาไว้ให้ท่านดูหลายรอบแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ มีพิเศษหน่อยก็คือจะเป็นตัวของตัวปืนยาว ปืนยาวตัวนี้มันเป็นปืนค่ายอ่าตัวเป็นมันจะเป็น เป็นตัวอะไรวะ <laughs> เอ็ก เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ก เอ็ม เอ็ก เอ็ม อะไรวะผมจำชื่อไม่ได้นะครับ รุ่นของเขานะครับ แต่เป็น เอ็ม สิบหก เอ สอง นะครับ เป็นสงคราม น่าจะประจำการอยู่สงครามเวียดนามหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ ที่กำลังฮิตๆกันอยู่ก็คือมาจากเรื่อง Black Hawk Down นะครับ Black Hawk Down อันนี้ก็จะเป็นปืน อ่าเป็นปืนค่าย วี เอฟ ซี นะครับ วี เอฟ ซี ตัวนี้ผมก็ทำการตกแต่งแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ แต่งแบบว่า แทบจะจำแทบจะจำไม่ได้เลยนะครับผม เอ็ม สิบหก เอ สอง นะครับผมก็คือผมแต่งมา สุดๆเลยนะครับผมตัวนี้ก็เวลาถ้าท่านจะซื้อปืนแก๊สเนี่ยผมบอกหลายครั้งแล้วว่าให้ซื้อปืนแก๊ส ค่ายที่ อ่าราคาที่มัน หมื่นห้าพัน อัพเท่านั้นนะครับ จะไปเล่นปืนแก๊สปืนยาวที่เป็น Golden Eagle เงี้ยครับผมราคา ห้าหกพันเงี้ยอย่าไปเล่นเลยเล่นไฟฟ้าดีกว่า เพราะว่าปืนแก๊ส Golden Eagle เนี่ยอะไหล่แม่งหายากชิบเป่งเลยนะครับผมแล้วก็ โอ้มีปัญหาจุกจิกนะครับ ยิงไปโบเบอร์ไม่ค้าง ยิงออโต้ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ มันแก้ยากนะครับ เวลาถ้าท่านอยากจะเล่นปืนแก๊ส ปืนแก๊สที่เป็นปืนยาวเนี่ยแนะนำให้ขยับไปเป็นรุ่น หมื่นห้าพัน เท่านั้นโตเกียวมารุอิ วี เอฟ ซี จี เอช เค อย่างเงี้ยอะไหล่เยอะนะครับ ของการ modify ค่ายใหญ่เนี่ยโอ้โหเขาทำอะไหล่มานะเอาโอเคก็คงจะมีเท่านี้แหละนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมแอดไลน์ผมมาเลยที่ แอท สองศูนย์ห้า โอ ดับเบิลยู แอล พี วาย หรือโทรสอบถามสินค้ากับเราที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ศูนย์ ครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ กับเจ้าตัวปืนอัดแก๊สที่เรียกได้ว่าขายดีสุดๆเลยนะครับ จากร้าน HUDCHEW AIRSOFT GUN ของเรา อ่ะโอเค ไปละ บ๊ายบาย เจอกัน ขอบคุณครับ